ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
มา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 แล้วแล้วแล้ว
ไหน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 
ครบหรือยัง
เอาอะไรออกไป
ฮะ
ของ
ฮะ
ของดำแปดอย่างที่เจ๊นั่นมา
เมื่อ นับสิเจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊จัดแล้วเหรอ
ฮะ
เจ๊จัดเหรอ
ก็เนี่ยไงก็ให้ดำไปซื้อมาไง
อ่าก็นี่ไงก็สั่งของน้ำแปดอย่างไม่ใช่เหรอก็เนี่ยรีบจัดมาให้
เออ อ่างั้นเดี๋ยวเรา
นี่การไหว้พระราหูเนี่ยก็ต้องให้ครบแปดอย่าง
เลย เออของน้ำแปดอย่างก็ที่ไง
แปดอย่างครบไหมตักหนึ่ง
จะได้
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปังๆนะปีนี้
มันเจ็ดไหนล่ะไหนไหนไหนมันต้องแปด
เฮ้ยเดี๋ยวนับมา
แปดแปดนะแปดนะซื้อมาในแปด
นับใหม่ อ่ะ ถั่วดำงาดำองุ่นดำอันนี้
เออ
โอริโอ
เออ อะไร
ไข่เยี่ยวม้า
เยี่ยวม้า
อันนี้กาแฟ
กาแฟดำ
กาแฟดำเนี่ยเจ็ดอย่าง
ดำ เจ็ดอย่างนี่หนู
การไหว้ต้องไหว้ครบไม่งั้นจะ ดวงเดิงเราจะได้ปังๆ
ไม่ได้นะ มันไม่ได้ไม่ครบไม่ได้ถือว่าผิด
ตักทำไมอย่างนี้ทำไมมันเจ็ดอย่าง
เอ๊ะตอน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 ไปซื้อนี่นะโอ้โหก็ทำอยู่คนเดียวอะฮะอ่ะอย่างนี้เลยไหมเจ๊ขาดอย่างหนึ่งใช่ไหม
เออ
อ่า
เอาตัวหนูแทนได้ไหมเอาตัวหนูแทนได้ไหม
ไม่ได้ตักมันต้องเป็นสิ่งของอันนี้มันคนไม่ได้สิ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้แค่ของดำเฉยๆแต่ของดำดำไม่ได้
เออ
ก็
มันไม่ได้คุณแม่
อุ้ยอะไรอะแม่
หาอยู่ใช่ไหม
มันขาดอยู่อย่างหนึ่ง
นี่ไงอันนี้อะไร
เฉาก๊วย
นี่ไงครบยัง
เอาคุณแม่ไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
แปดเอาเอาวางบนถาดได้
คุณแม่ไปเอามาจากไหน
อ่าไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอก
ทำไมไปซื้อมาเร็วนักล่ะ
เอาไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกเอาไหมจะได้สบายใจเนาะ
อ่ะมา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  ได้ได้ได้มามา
โอ้ทำไมคุณแม่แบบรู้อ่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไหว้เปิดรายการก่อนไหม
เออ อ่ะก็ได้สิ
อ๋อได้ค่ะได้
จะได้ให้คุณผู้ชมมาไหว้ด้วย
อ่ะเนี่ยตั้ง step
อ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่กันแล้วกัน สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น ทำไมอ่ะ ทำไมรู้ว่าเราขาดล่ะ
ก็เห็นนับกันอยู่เห็นเกี่ยงกันอยู่เสียงดังไปถึงปากซอย
โอ้
โอ้ย
นู่น ก็เลยบอกเฮ้ยเด็กๆนั่นน่ะเฉาก๊วยอ่ะเรียกเขาเข้ามา
โอ้คุณแม่ในสมก็นะ
เอ้ยอ่ะ
พอเรียกมาเสร็จเขาบอกว่าไม่ต้องยกให้เขาให้มา
อ้าว
โอ้ใจดีด้วย
ใช่ อร่อยทั้งรสชาติของเฉาก๊วย
อ่า
อร่อยทั้งเรื่องราวของเจ้าของร้าน
อ๋
โอ้เหรอ
เป็นผู้เป็นผู้หญิงเหรอฮะ
อ
เป็นผู้หญิงค่ะแล้ววัน้นี้มาเป็นแขกรับเชิญเราด้วยขอคุยเลยได้ไหมถ้างั้นน่ะ
โอ
ได้สิ
อ่ะเชิญมาเลย
แม่เชิญเลยค่ะ
อ่ะขอต้อนรับคุณจิ๊กเฉาก๊วยไฉไลค่ะ คุณจิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าของแบรนด์เฉาก๊วยไฉไลนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะคุยเรื่องราวนะขอคุยเรื่องเฉาก๊วยว่าทำไมถึงใช้ชื่อไฉไล
อ่าฮะ
เฉาก๊วยอะค่ะ ปกติจิ๊กเห็นมันสีดำ
จ้ะ
อืม
มันดูดำมองแล้วมันเหมือนแบบไม่สวยใช่ค่ะแล้วอีกอย่างเราเป็นผู้หญิง
บางคนอาจจะไม่ชอบอืม อ่าฮะ
ก็เลยนึกถึงคำอะไรที่หมายถึงความสวย
มันจะได้เอาเอามาเอา
เออ
ใช่ค่ะ
มา เอามาอุ้มไอ้ดำๆไว้ใช่ไหมเออ
ก็ก็เลยนึกถึง คำว่าไฉไลแปลว่าสวยก็บวกกับโลโก้ก็เลยเลือกเป็นผู้หญิงด้วยอื
อืม อื
นี
ม
แล้วแล้วน้อง
่
ม
จิ๊กทำมากี่ปีแล้วเฉาก๊วย
จะสามปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
จะสามปีแล้วนะฮะแล้วแล้วสูตรนี้อะไรคือคิดค้นทำเองเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มต้นคือเราเปิด
โอ้
YouTube ง่ายๆเลยดู YouTube ก่อนเลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เริ่มศึกษาว่าเฉาก๊วยเข้ามาจากไหน
อืม
อือหือ
อ่าก็เริ่มต้นเลย
แต่จริงๆได้หลายคนก็เข้าใจว่ามันเป็นวุ้นดำนะแต่จริงๆมันเป็นหญ้าเฉาก๊วยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ มามาจากญาติเราจะใช้
นี่
นี่
ยางของเขาตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นส่วนของใบค่ะ
อันนี้คืออะไร ส่วนของ
ใบ
อ๋อ
ใบ
ใบ
อ่าส่วนนู้นคือ
ส่วนของก้านแล้ว
ต้น
มันใช้ได้หมด
ก็ต้นใช่ค่ะ
ทั้งทั้งสองอันเลย
เขาจะต้องใช้สองส่วน ตัวเนี้ยเขาจะให้ความความหนึบความ
อ๋อ
อ่าอ่า
เหนียว
โอ
ให้สีกับก้ลิ่น
โอ้
อ๋อเป็นแบบนี้
เห็นไหมคุณสมบัติต่างกัน
ใช่ค่ะ
และต้องของที่ไหนที่เด็ดที่สุดของไทยของเวียดนามของอะไรหรือที่ไหน
เอ่อ จะมีเวียดนามกับอินโดของจิ๊กจะใช้ผสมกันค่ะ
อ๋ออ๋อต้องผสมกันมีมามิกกัน
ใช่ค่ะ คือแล้วแต่ฤดูกาลเขาด้วยค่ะ
อ่าฮะ
บางฤดูกาลเนี่ยเอ่อคุณภาพของเขาก็จะต่างกัน
อ๋อเปลี่ยนไป
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ตามฤดู
แล้วฤดูกาลไหนดีมันเหนียวมันหนึบมันให้สี
เปลี่ยนไปตามสภาพ อืม
จริงๆแล้วช่วงช่วงเนี้ยค่ะ
ดีที่สุด
ช่วง
หนาวหนาว
ช่วง
นี้
อันนี้เหมาะ
หนาว
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วต้นมันเป็นยังไงเคยเห็นต้นมันไหมคะ
ต้นเขาจะเหมือนต้นถ้าง่ายๆคือเหมือนต้นใบสะระแหน่ค่ะ
อ๋อเป็นพุ่งๆขึ้นมาอย่างนั้นนะเอออยาก
อ๋อยืนต้นขึ้นมามีใบใบใบเออ คุณจิ๊กขออนุญาตกินได้ไหมคะ
อยาก
ได้ได้ค่ะ
จับ
คือวิธีเนี่ยก็คือน้องจิ๊กเราก็เอาเนี่ยนะไปต้มก่อนใช่ไหมฮะเอาเอาเฉาก๊วยไปต้มเนาะตัวต้นมัน
ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มต้นเลยก็คือเราจะต้องล้างก่อน
หนึบ พี่ไฮหนึบนี่
อ่า
จับดู
ล้างล้างล้างเสร็จแล้ว
ล้างก่อน
ใช่
ต้มค่ะ ต้มประมาณ สองถึงสามชั่วโมง
เหนียวเหนียว
โดยการเคี่ยวไปเรื่อยๆถ้า
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ถ้าทำ
จนให้มันเหนียวเหรอ
เคี่ยวเพื่อให้ยางเขาออกค่ะ
โอ้ให้ยางออก
โอ้
ยางออกค่ะ ยางออกเสร็จแล้วเราต้องไปผ่านการกรอง การคั้นเขาอีกทีนึง
อ๋อ อ่า
ถ้ายางเขาดีเนี่ย เนื้อก็จะดีค่ะ
เนี่ยพี่ตั๊กมันจะเหนียว
อืม หนึบมากเลยอ่ะ
มันหนึบไหมแม่
เหนียวมากหนึบหนึบถ้าเข้าฟันนี่เด็ดมาก
เนาะ
จะไม่ลองกันสักหน่อยเหรอ
อยากมากเลย ทำไงดีเราจะลองอันไหนดีคุณจิ๊บ
แล้วแล้ว
อ่า
มีหลายรสชาติสิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นชาเขียว
ชาเขียวอันนี้
น้ำเหนอเหรอ
นมสด
เป็น
อ่า
ค่ะ
ชาไทย แล้วก็ตัวนี้จะคือตัวโบราณ
อ่า
ori
ดั้งเดิมใช่
อ่า
original เลยอยาก
ค่ะ
original
ลองอะไรคะ
อ่าหนูก็ลองโบราณนะหนูลอง
ได้ทุกอย่างเลยนะ อ่าอ่าอันนี้
พี่
หนูขอลอง
ก็ได้มา
พี่ไฮลองอัน
โบราณนะ
อ่า
นี้ใช่อร่อยไหมคะพี่สุคะ
อร่อยมาก
นุ่มฟันไหมคะ
นุ่มไหมนุ่มไหม
น้ำฟังมากน้ำฟังมาก ฟันยันก็นุ่มจริงๆเลยคนใส่ฟันปลอมอย่างเราก็กินสบายเลย
พี่ไฮต้องตัก เดี๋ยวน้ำฝน
ไม่ขึ้นมาก
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อย่าไปบอกเขาสิว่าเราใส่
มันต้องพี่ไฮลองชิมดูสิ
มันหอมมากเลยนะน้องจิ๊บ
ใช่ค่ะกลิ่นเขาจะเป็นตัวของจะได้กลิ่นของตัว
หอมมาก
มันจะเป็นของใช
หญ้านี่แหละค่ะ
โหน่
มันจะเป็นตัวคุณสมบัติของมันเวลาเรากินเราถึงต้องเลือกไงคะ
ใช่
โอ้ยมันหนึบแล้วมันเด้ง
เอ้ยดึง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 
ใช่ไหม สิ่งที่ต้องการก็คือแบบเนี้ยเคี้ยวแล้วมันหนึบมันหนึบมันหนึบ
ใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่มันจะแบบร่วนๆอ่ะมันแบบมันไม่หนึบอย่างเงี้ยไม่เหนียวอ่ะ
อ่า
คือแบบแทบแบบของอร่อยเรากินเรารู้เลยนะ
ใช่
อ่า
ในระหว่างที่คุณไฮกับคุณสุเนี่ยเขาชิมไปนะคะแล้วก็มาคุยกับน้องจิ๊กกันต่อเนาะถึงวิอ่ะอ่าเรารู้วิธีการทำแล้วแต่ทีเนี้ยเฉาก๊วยเนี่ยใช้ไรใช่ไหมคะแม่
อืม
ใช่
แต่ชีวิตน้องจิ๊กนี่สิไม่ไม่ใช่ไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไรเลย
มันไม่ใช่แบบที่เราฝันไว้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
หรอเล่าสิฮะ
คือต้องบอกว่าจิ๊กเหมือนเหมือนผู้หญิงโลกสวย ก็คือชีวิตผู้หญิงก็ เรียนทำงานแต่งงานมีชีวิตคู่
อืม
สวยๆในความคิดของจิ๊กค่ะ
อืม
อ่า
แต่ปรากฏว่ามันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แล้ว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 จิ๊กเรียนจบอะไร
อ่าจิ๊กเรียนจบอ่าปริญญาตรีต่อปริญญาโททางสายของศึกษาศาสตร์มา
อืม
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วก็ทำงานเป็นครูค่ะ
อืม
พอทำงาน
จบมาก็แต่งงาน
ใช่ค่ะทำงานเป็นครูสักระยะหนึ่งเราก็เลือกที่จะอยากจะมีชีวิตคู่เพื่อให้พ่อกับแม่เนี่ยสบายใจ
ค่ะ
อืม
เราก็เลือก
ผู้ชายที่เราเลือกเป็นยังไงสเปคของเราที่เราวาดฝันไว้
คือจริงๆเราอยากได้คนที่เหมือนพ่อเรา
อืมอืมอืม
อืม
ในความรู้สึกเราก็คือเพราะคุณพ่อขยัน
อ่า
อืม
เป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบ
อืม
สุภาพบุรุษ
บุหรี่
อืม
ว่างั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนแรกที่เจอก็จะเป็นอย่างนั้น
แล้วเจอไหม
อืม
แต่พอ
เออ
ชีวิตจริงที่เจอมันไม่ใช่อย่างนั้น
เราเลือกเองปะ
เลือกเองค่ะ
อื
เขามีอายุต่างจากเราประมาณเก้าปี
ม อุตส่าห์เลือกแก่แล้วนะ
อืม
ใช่ค่ะคิดว่า
อันนี้ชวนเขาคุยเอออกับเขาหรือยังไงหรือยังไง
อยากฟัง
แต่จริงมันก็ไม่ไม่เกี่ยวหรอกไฮจะห่างกันปีมันอยู่ที่นิสัยคนนะจริงๆแล้วอะ
แล้วยังไงฮะเราได้เราได้แบบที่เราฝันไว้ไหม
หมายหมาย
อืมไม่
ก่อนแต่งเหมือนฝันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีการมีไปดูบ้านซื้อบ้านนู่นเสร็จแต่งงานก็มีงานที่ใหญ่โต
อืม
อืม
พอแต่งปั๊บ เราเริ่มมีพฤติกรรมที่ที่อีกด้านหนึ่งของเขาออกมา เป็นความขี้หงุดหงิด
มุมที่เรามองไม่เห็น
มี ใช่ค่ะมีกลางคืนไม่อยู่
อืม
ออกทำงานกลางคืนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่าเขาไปทำอะไรเพราะว่าจิ๊กจะไม่ถาม
อ๋อ
อืม
ไม่ถามเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้สงสัยอะไร
อืม
ค่ะ
พอรักกันเนาะ
ก็คิดว่าชีวิตเขาใช่ค่ะต้องสร้าง
มีลูกด้วยกันไหมคะ
หลังจากนั้นก็คือมีลูกเลยพอเริ่มมีลูกเนี่ย ทั้งตั้งท้องเนี่ยทุกวันจิ๊กก็จะกลับบ้านทุกวันเพราะว่าเหงามาก
อือหือ
อืม
เลือกที่จะ
หมายถึงว่ากลับไปบ้านพ่อบ้านแม่
ใช่ค่ะขับรถกลับ
คือไม่อยู่ไม่อยู่บ้านที่เราแต่งงานด้วย
เพราะว่าสามีไม่กลับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่
เขาไม่อยู่เหรอ
เขาเขา
เขาไม่ค่อยอยู่เลย
เขากลางคืนส่วนใหญ่เขาจะเหมือนเขาจะทำงานกลางคืนมีมีเข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยด้วย
กลางวัน อืมอืม
อืมหน้าที่การงานของเขา
ตัวงานของเขา ใช่ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ถามถามอะไรเพราะว่าจิ๊กจะไม่ไม่ไม่ซักไซ้เขาเรื่องในส่วนของเงินหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่เหมือนกันจิ๊กก็จะ
อืม
ช่วยเหลือไหมเขาเลี้ยงเราไหมหรือเราเลี้ยงเขา
เขาไม่ไม่มีเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่มี
ต้องเราต้องใช้เงินของเราเอง
เงินที่ที่ใช้ต้องบอกว่า คุณพ่อเขายกให้ตอนแต่งงานมีก้อนนั้นก้อนเดียว
อืม
จากหญิงสาวโลกสวยที่คิดว่าการแต่งงานจะเป็นแบบที่เคยคิดไว้ แต่เมื่อพบความจริงหลังจากมีชีวิตคู่ว่าไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด คุณจิ๊กก็ยังอดทนประคับประคองชีวิตคู่ต่อไปค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลง เธอจึงต้องลุกขึ้นมาทำมาหากินอีกครั้งอย่างมุ่งมั่น อะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ฮึดสู้จนมีกิจการเฉาก๊วยไฉไลเป็นของตัวเอง เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus
กลับมาทำมาหากินกันต่อกับคุณจิ๊กแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ลุกขึ้นมาปั้นกิจการเฉาก๊วยไฉไลอันแสนน่ากิน กว่าจะยืนอย่างสง่างามอย่างนี้ได้ค่ะคุณผู้ชม คุณจิ๊กก็เคยเจอปัญหาชีวิตคู่จนเซแทบจะล้มมาก่อน อะไรทำให้เธอก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ไปฟังกันค่ะ
ก่อนแต่งเหมือนฝันเลยใช่ไหม
ไม่ ใช่ค่ะก็คือมีการมีไปดูบ้านซื้อบ้านนึ่งเสร็จแต่งงานก็มีงานที่ใหญ่โต
อืม
พอแต่งปั๊บ เราเริ่มมีพฤติกรรมที่ที่อีกด้านหนึ่งของเขาออกมา เป็นความขี้หงุดหงิด
มุมที่เรามองไม่เห็น
มี ใช่ค่ะมีกลางคืนไม่อยู่
อืม
ออกทำงานกลางคืนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่าเขาไปทำอะไรเพราะว่าจิ๊กจะไม่ถามพอเริ่มมีลูกเนี่ย
อ๋อ
ทั้งตั้งท้องเนี่ยทุกวันจิ๊กก็จะกลับบ้านทุกวันเพราะว่าเหงามากเลือก
อือหือ
อืมหมายถึงว่ากลับไปบ้านพ่อบ้านแม่
ที่จะ ใช่ค่ะเรื่องในส่วนของเงินหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันจิ๊กก็จะ
ช่วยเหลือไหมเขาเลี้ยงเราไหมหรือเราเลี้ยงเขา
เขาไม่ไม่มีเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่มีแต่
ต้องเราต้องใช้เงินของเราเอง
เงินที่ที่ใช้ต้องบอกว่า คุณพ่อเขายกให้ตอนแต่งงานมีก้อนนั้นก้อนเดียว
อืม แล้วจิ๊กทำยังไงอ่ะ
จิ๊กใช้เงินแค่ในส่วนที่ได้ตรงนั้นจากการแต่งงาน
อ่าฮะ
รวมถึงไปฝากท้องหาหมอแต่ละครั้ง
เพราะตอนท้องจิ๊กก็ไม่ได้ทำงานถูกไหมคะ
ไม่ได้ทำแล้วค่ะก็ออกจากงานก็ใช้เงินตรงนั้นจนคลอดลูกลูกจะได้ประมาณเกือบ สองขวบอะค่ะก็ถึงมีจุดที่เราเราเริ่มไม่ไหวเริ่มเขาเริ่ม
อืม
ทิ้งลูกไว้แล้วเขาเขาใช้คำไม่สุภาพ กับลูกจิ๊กค่อนข้างจะซีเรียสเพราะว่า
ถ้ากับเราเรายังทนได้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เริ่มมีปัญหาการทะเลาะเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าใช่ค่ะต่อหน้าลูกมันจะไม่ดีเพื่อนเราก็ไม่มีด้วยไม่ได้คุยเลย
บ่อย
ตัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าอายบอกบอกว่าไม่อยากให้เขารู้ว่าเราอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่
อ๋อ
อ๋อ
คุณพ่อก็ไม่ได้บอกไม่บอกเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เล่าให้ที่บ้านฟังเลยเห
เก็บไว้คนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่เล่าเลย
รอ วันวันที่ตัดสินใจเลิก
ก็ ยังไม่บอกตอนแรก
อืมใจเด็ดมากนะเรา
เจ๋งอ่ะ
เพราะว่ากลัวคุณพ่อคือที่บ้านเป็นคนจีน
อืม
ท่าน ไม่มีแบบเรื่องแบบนี้กลัวท่านรับไม่ได้แต่เราเองมองว่า
อือหือ
ถ้าอยู่ต่อไปอ่ะเราไม่รู้ว่า ครอบครัวมันจะสำเร็จไหมเงินก็ก็ไม่มีแล้วเราจะทำยังไง
ก็ล่อยหลอลงทุกวัน
ใช่ค่ะไปบอกกับทางพ่อแม่ของฝ่ายชายเขาก็ตกใจว่าทำไมไม่เลี้ยงดูเรา
จ้ะ
อืม
เขาก็บอกมาในส่วนของว่าลูกเขาก็มีเรื่องการพนันอยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วจิ๊กไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลย
โถแม่คุณโลกสวยจริง
อืมอืมอืม
ก็เลยตัดสินใจขอขอเซ็นหนังสือหย่าเพราะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ
ๆจ้ะ
เงินของส่วนที่บ้านมันจิ๊กกลัวว่ามันจะเป็นสินสมรส
แต่ขั้นตอนในการหย่ามันก็ไม่ง่ายเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่เขาเขาไม่ยอมตอนแรกเขาคิดว่าจิ๊ก ไปปรึกษาใครหรือว่าอะไรอย่างนี้ทำไมคิดได้
ทำไมฉลาดขึ้นมาอะไรอะไรเงี้ยทำไมเก่งขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
แต่เขาไม่รู้นะว่าผู้หญิงถ้าทนจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
มันไม่ไหว
ชั่วชั่ว
ใช่ค่ะ
เขาไม่รู้
เดียวเลยและตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือ เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือต่างคนต่างมีชีวิตเราก็เอาลูกออกมาก็เลือกที่จะเลี้ยงลูกเอง
อืม อื
อืม
แล้วก็บอกบอกคุณพ่อ
ม
แล้วหนูมาลุกตั้งตั้งสติแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ยังไง
ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเลยก็ลูกลูกเลยค่ะลูกอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงเขาจะต้องเข้าเรียน
เออ
อืม
เราจะทำยังไงอีกอย่างหนึ่งตลอดชีวิตจิ๊กส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อ support อยู่แล้ว
จ้ะ
เราไม่อยากไม่อยากตรงนั้นแหละ
อยากทำด้วยตัวเองเนาะ
รบกวนไม่อยากรบกวนอ่า
ใช่ค่ะ ก็ง่ายๆคือที่บ้านอ่ะเป็นร้านค้า
อือหือ
เราก็คิดว่าทำอะไรฝากขายดี
เออเออเออ
เออ
ง่ายๆก่อนเพราะว่าทำอะไรได้ไม่มากตอนนั้นบวกกับเขากำลังมีเมนูชานมไข่มุกอะไร
เออ
จ้ะ
อย่างเงี้ย
กำลัง
เออ
แต่มันเป็นชา
fever นะ
เออ
แล้วไม่กินกับไข่มุกกะกินกับอะไรดี
เออ
ที่เป็นของไทยแล้วกันเนาะ
ใช่บางคนก็ไม่ชอบไข่มุกนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่แป้ง
จริงมากใช่
ใช่
ใช่
ค่ะก็เลยมองไปถึงตัวของเฉาก๊วย
จ้ะ
เพราะเขาเป็นสีดำๆเหมือนกันตอนแรกคิดแค่นี้คิดแค่นี้ค่ะก็เลยเริ่มมาว่า
เออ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 
ศึกษาเฉาก๊วยก่อน
อ่า
อืม
ก็ไปซื้อตามเยาวราชที่เขาเนี่ยเขาก็มาต้มมันก็ทิ้งไปต้มทิ้ง
ก็ต้องลองอะแหละว่าอันไหนมันคืออันที่เราชอบที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในแบบที่จิ๊กอยากได้ก็เหมือนคนจะชอบไข่มุกเพราะเขาหนึบๆอย่างนี้ค่ะก็
อืม
อืม
อยากจะได้แบบเดียวกัน
กว่าจะออกมาได้แบบนี้ทิ้งไปเยอะทิ้งไปเยอะ
เยอะเยอะ
จริงว่าร้องจริงเหรอนานไหม
เยอะค่ะ
กว่าจะได้เนื้อนี้ก็เป็นครึ่งปีค่ะ
ก็ต้องลองผิดลองถูกอะตั๊กกว่าจะได้อะไร
อู้นาน
ใช่
มาแต่ละอย่าง
โอ้
ใช
อะเนาะมันก็ต้องใช่
มันมัน่ยากมากจิ๊กไม่มีพื้นฐานทางนี้เลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แต่ ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่เก่ง่นะ
แต
ผู้หญิงนะพี่สุเมื่อกี้พี่สุบอก
ถ้ามันจะสู้ไง
ถ้ามันจะสู้นะมัน
ใช่
ใช่
สู้ทุกรูปแบบเลยเนาะต่อให้ตัวเองไม่เคยทำไม่เคยสัมผัส
แล้ว ใช่อดทนนี่เป็นเยี่ยมที่สุดในโลกเลยผู้หญิงเนี่ย
อืมอืม
จริง ขายครั้งแรกได้ยังไงบ้างคะครั้งแรกที่ขายเลย
ครั้งแรกที่ขายเลยก็ ประมาณสักสิบยี่สิบถ้วยแรกๆดีดีใจมากครั้งแรก
ใจมา
เออ
ที่ขายได้ที
เออเออเออ่
ที่ออกไปเองแล้วมีร้านค้าเขายอมซื้อ
อ่าฮะ จ้ะ
รับไปเออ
ดีใจ
ตอน
เออ
มาก
ตอนแรกเป็นเฉาก๊วยปกติธรรมดาที่ใส่กับเออ
เป็นรส original ก่อน
อื
เออ
ไหมคะหรือว่าหนูออกมาอะไรบ้าง
มตัวนี้ตอนแรกที่จะออกมาเป็นนี่ค่ะ
เป็นชา
ใช่เพราะว่าคิดมาจากชานมไข่มุกก็เลยจะเป็นเฉาก๊วยกับชา
เออเออ
เวลาซื้อไปจะซื้อไปอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปเท
แช่เย็นใช่ค่ะคน
อ๋
เทใส่น้ำแข็งนะ
คน
อ
ทานได้เลย
เขาจะแยกถ้วยกันอยู่ค่ะ
อ
อืม
ก็ดีเนาะเข้าใจคิดเนาะ
๋อ
อ๋อเขาแยกถ้วย
เนี่ยจริงอ่ะ
ใช่ค่ะเขาแยกถ้วยกันค่ะต้องเท
กันอยู่คุณแม่
เออ
รวมกันถ้าจะให้ดีนะคุณผู้ชมซื้อไปอย่างเงี้ยไปเทใส่ถ้วยใหญ่หน่อยน้ำแข็งโปะอีกนะโอ้โหอร่อย
อ๋อ อืมอืมใช่
โอ้ยเข้าใจ
ดิด
โอเคเลย
คิดเข้าใจคิดเนาะอืม
อืมอืม
ตอนนี้ยอดดีไหมคะ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเป็นแฟรนไชส์ต่อยอดมาก็ทั่วทั้งประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ
โอ้
โอ้
คู่แข่งเยอะไหมเจ๊
จริงจริงๆการการตลาดก็มีอยู่แล้วต้องบอกแล้วเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางนี้
อืม อืม
แต่จิ๊กใส่อาศัยการทำซ้ำๆ
อืม
จ้ะ
สม่ำเสมอ
เออ
เราออกงานออกบูธต่างๆโดยที่กำไรอ่ะบอกเลยว่าแทบไม่ได้
อ่า อืม
แต่เราทำ
เป็นเริ่มต้นเป็น
ใช่ค่ะ
ให้ให้
เริ่มต้น
ให้เขาเห็นให้ให้จำได้ค่ะ
ให้คนเห็นว่าของเราถาวรนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วยังไงถึงมาเป็นแฟรนไชส์
พอเริ่มต้นไปเนี่ยมีวันหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นโชคดีที่ที่ไปขายแล้วมีทีมงานของรายการรายการหนึ่งเขามาเจอซื้อไปทานแล้วเขาชอบอร่อย
อืม อืม
อืม
เขาก็เลย
บอกรายการก็ได้จะได้ขอบคุณเขา
อ๋อเส้นเส้นทางเศรษฐีค่ะ
อ
โอ้ ขอืบคุณ
ม
ขอบคุณมากจริงๆนะวันนี้ยังขอบคุณ
เนี่ย ใช่ใช่มันเป็นจุดเริ่มต้น
คือต้องขอบคุณมากๆนะตอนนั้นก็เลยเริ่มมีคนรู้จักเราเราก็เริ่มทำเป็นเพจขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เริ่มมีผู้หญิงที่ที่คล้ายๆว่ามีชีวิตคล้ายเราเขาก็อยากจะออกไปขายของบ้างใช่ค่ะเพราะว่าบางคนอายหรือไม่กล้า
ค่ะ ลืมตาอ้าปากเนาะอืม อืม
มีลูกด้วยลำบากจิ๊กก็ไปกับลูกเหมือนกัน
ไปไหนหอบลูกไปด้วยเหรอโอ้น่ารัก
ใช่ค่ะ ขนไปบางทีไม่มีที่นั่งก็นอนบนรถก็ก็ไป
อืม
ก็ต้องยอมก็ต้องยอมมาเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะเออ
ด้วยกันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จิ๊กจ๋านอกจากแฟรนไชส์แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเป็นแฟนรายการของเราหลายๆคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่อาจจะไม่
อืม
success เรื่องชีวิตคู่นะคะแต่สุดท้ายต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอยากลงทุนอยากจะมีร้านค้าอยากจะขายโน่นขายนี่
อืม
สมมุติว่าเขาอยากมารับเฉาก๊วยของหนูไปขายต้องทำยังไงบ้าง
ติดต่อได้เลยค่ะตอนนี้จิ๊กมีเพจค่ะก็จะเป็นเฉาก๊วยไฉไลขีดไฉไลเฉาก๊วย
อืม
อืม
อันนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะ
อืม
เรามีเซตแฟรนไชส์เนี่ยเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
พูดคือเราไม่ได้ไม่ได้คิดแพงสำหรับคนทุน
จ้ะ
โอ้ไม่แพง
น้อยใช่ค่ะ
ขายได้เลยเหรอ
เลย
ขายได้เลยค่ะในเซตเรามีพร้อมแค่ลูกค้าเตรียมโต๊ะกระติกน้ำแข็งขายได้เลย
อ่า อืม
แก้วเนี้ยมันจะขายยังไงแก้วละเท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบห้าบาท
อ่าแล้วเกิดเป็นถุงแบบเนี้ยฮะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบก็คิดค่าน้ำแข็ง
อย่างนี้น้องขายไม่แพงเลยเนาะ
ไม่
ค่าแก้ว
ใช่
แพงเขา
ค่าโน่นนี่
น้อง
คิดค่า
นั่น
ขายไม่แพง
แก้วห้า
ใช่
เลย
บาทอืม
ใช่พ่อแม่ให้กำลังใจไหม
อืม
คุณพ่อทุกขั้นตอนที่ผ่านมาท่านจะอยู่เบื้องหลังแล้วก็พูด แต่เราต้องสู้นะลูก
โอ้
ให้กำลังใจ
ยน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจตลอด
เลยอ่ะ
ใช่
พอเราพอคุณพ่อเห็นเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วท่านชมไหม
ท่านเป็นคนไม่ค่อยชมเนื่องจากเป็นคนจีนแต่พวกเรารู้สัมผัสได้ว่าอย่างเรามีเสื้อที่เป็นแบรนด์เราท่านก็จะใส่ทุกวัน
โอ้โหเห็นไหม
ให้ดูจากการกระทำไม่พูดแต่ดูจากการกระทำ
ไม่ ไม่ต้องพูดเนาะเออ
อบอุ่น
อ่าฮะ
ไม่น่าเลยอยากฝันฝันฝันเฟื่องไว้ว่าถ้าเราได้ผู้ชายสัก
เออ
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งดูแลเราเหมือนที่พ่อดูแลเราน่าจะดี
อยากให้เหมือนพ่อเนาะ เออ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรลูกมันผ่านไปแล้วเนาะจิกเนาะเรามาดูกันนะคะว่าเผื่อใครที่อยากจะตั้งต้นชีวิตตัวเอง
เออ อืมอืม
เอาเล็กๆก่อนไม่ต้องเยอะเพราะว่าดูแฟรนไชส์แล้วเนี่ยจิกไม่ได้ขายไม่ได้ขายราคาแรงเลย
เออ โอ้โหราคาเออไม่สูง
เนาะ
เริ่มต้นพันกว่าบาทเอง
แล้วคุณก็เริ่มต้องพันกว่าบาทคุณสามารถที่จะตั้งต้นชีวิตคุณได้มีรสชาติให้เลือกกี่แบบ
สำหรับในตัวของเซตแฟรนไชส์เราไปเป็นรูปแบบสำเร็จจะมีสามแบบ
อ๋อสาม
อ๋อแบบนี้
นี่เลยค่ะ
แบบมีอะไรบ้างคะจิ๊ก
เลยใช่ไหมจ๊ะ
มีชาเขียว
ขา
ใช่ค่ะชาเขียวชา
ชาไท
ชาไทย
แดง
ย original
แล้ว original
เลยจีน่า
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนั้นไปง่ายส่วนอันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวพร้อมทานตัวนี้ก็คือไปแบบนี้เลยแต่
อืม
อันนี้ไปสั่งได้ที่ไหนลูก
เขาเหมือนกันค่ะ
อ่าแต่ว่ามาใส่แพคเกจจิ้ง
เราก็เลยแปลงจากตัวนี้มาเป็นแบบนี้
อ๋
อ่า
ใช่ เพื่อให้ไปขายตามตลาดได้
อ
อ่า
ตัดเทเติมนมอย่างเดียวเลย
อันนี้ได้สะดวกแต่อันนี้ก็คือถ้าอยากไปแบบนี้ก็คือพร้อมทานอันนี้ค่นใจร้อนหน่อยคน
ใช่ค่ะ ใช
อืม
พวกเรานี่แหละ
ใจร้อน
เออก็ดีเนาะมีแบบให้เลือกแบบหลายแบบเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวให้น้องฝากร้านอีกทีไหมคุณแม่
เออ
เอาเชิญเลยค่ะพี่จิ๊กขา
ได้ ได้ค่ะยังไงรบกวนฝากเพจเฉาก๊วยไฉไลไฉไลเฉาก๊วยนะคะ
จ้ะ
พร้อมกับเซตแฟรนไชส์ของเราที่เริ่มต้นเพียง
อ่าฮะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะถ้าสนใจติดต่อฝ่ายขาย
อ่าฮะ
ศูนย์ แปด สาม สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า ค่ะ
เข้าไปสอบถามที่เพจเฉาก๊วยไฉไลไฉไลเฉาก๊วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฝาก
ได้เลย
ง่ายๆ
อย่างน้อยเนี่ยไปพูดคุยไปถามไถ่เผื่อประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณ
ใช่ค่ะได้
อ่าฮะ
จิ๊กอะสามารถที่จะแบบ รับฟังแล้วแนะนำอย่าเรียกว่าสอนกันเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นการแนะนำเพราะว่าเรารับมืออะไรมาตั้งเยอะนี่เป็นการอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำให้เราลุกขึ้นมาลืมตาอ้าปากได้วันนี้ขอบคุณเฉาก๊วยไฉไลและคุณจิ๊กค่ะ
พูดคุย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้านะคะเรายังมีคุณแม่เราต้องสวยทุกคนค่ะห้ามพลาดค่ะ
มาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้ขอต้อนรับคุณจ๊ะจ๋าพิมพ์ตาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แต่งงานกี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งแต่งงานค่ะ ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงด้วยแต่วันนั้นรูปวันนั้นเนี่ยมันทำให้ทุกคนเข้าใจที่คุณสามีอ่ะเอาหูมาแนบตรงพุงหนูอ่ะเขาก็นึกว่าหนูท้อง
ใช่ ใช่ ใช่ทุกคนคิดอย่างนั้นทุกวันนี้คนยังแสดงความยินดีอยู่เลยค่ะ
อ๋อ
บอกว่าอ๋อไม่ได้ท้องนะคะ แค่อ้วนเฉยๆแค่อ้วนเฉยๆ
แล้วหนูอยากท้องไหมลูก
หนูอยากท้องค่ะ แต่ทีนี้หนูก็จะสี่สิบแล้วไงคะเขาบอกว่าถ้ามีต้องรีบ
เฮ้ยจ๋าจะเลขสี่เหรอ
จะเลขสี่แล้วอะค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยเนาะ
เอ๊ะทำไมมันเวลามันผ่านไปเร็วอะค่ะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป เพราะว่างานเนี่ยเราทำเหมือนเดิม ทุกอย่างหนูเจอพี่ดูแมมเจอทุกคนเนี่ยเหมือนเดิมแล้วทำงานเหมือนเดิมแต่มันมีอยู่ช่วงนึงที่รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินทำไมเราดูไม่สดใสตอนเนี้ยพออายุมันจะเลขสี่มันเหมือนว่าทำงานหนักเกินทีเนี้ยมันโทรมค่ะ
อืม
หลายคนก็บอกว่าต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะจ๋างานวงการเราต้องดูดีตลอดใช่ไหมคะต้องมีบุคลิกที่ดีไปหน้าจอคนก็ต้องรู้สึกว่าเห็นแล้วสดชื่นมีพลังแล้วคนรอบข้างสามีเราอย่างเงี้ยเห็นเราสดใสก็จะมีความสุข
ใช่ อ่า อ่า
ก็เลยต้องไปหาตัวช่วยมาดูแลตัวเองด้วยความคิดที่ว่าผู้หญิงสมัยนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ต้องสุขภาพดีด้วย
ถูกต้อง
นี่คือคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนที่ต้องบอกว่ารวบรวมสารสกัด
ว้าว
ยี่สิบเอ็ด ชนิดอยู่ในนี้
แล้วมาเป็นสีนั้นเลยเหรอลูกเวลาชงแล้ว
สีม่วงเนี่ยค่ะเป็นสีเบอร์รี่ค่ะตัวนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
อืมตระกูลเบอร์รี่
ชื่อว่าไอรีคอลลาเจนค่ะ
อือหือ
ค่ะ
เจ้าจ๋าเนี่ยบอกเลยนะว่าวันนี้แม่แม่ยังไม่เคยลองนะถ้าแม่ได้ลองนะจะติดใจเหมือนที่เจ้าจ๋าเป็นอันดับแรกเลยนะคะจ๋าเห็นตัวนี้จะอ่านก่อนสารสกัดก่อนว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรจ๋าก็เลยศึกษาเลยว่ามีสารสกัดอะไรบ้างปรากฏว่าจ๋าไปเจอว่าเขามีเบอร์รี่เจ็ดชนิด
อ๋อ
อือหือ
มี elderberry มีผงเปลือกไข่สารสกัดจากรำข้าวมีคอลลาเจนไดเปปไทด์สารสกัดจากส้มสีแดง
อืม
อืม
แล้วก็ยังมีส่วนประกอบอีกเยอะมากอันนี้อันที่หนึ่ง
อืมอืม
สองคือไปศึกษาโรงงานเขาค่ะโรงงานเขาได้รับมาตรฐานเป็นโรงงานที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้เลขสารระบบจากอย.ด้วยค่ะและที่จะชอบมากนี่เลยค่ะพอจะเปิดเนี่ยค่ะ
สีสวยจังเลยอ่ะ
จะทำแบบนี้ใช่ไหมคะชอบที่สุดคือตรงนี้จะก็เทลงไปแบบนี้
ใส่กับน้ำปกติเนี่ยเหรอคะ
น้ำปกติอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ละลายเลยเหรอ
ละลายเลยค่ะแล้วก็ชงง่าย
โอ้
จะมีกลิ่นหอมแบบสดสดใสสดชื่นนะคะ
รสชาติมันเป็นไงลูก
เป็นยังไงนะ
มันคาวไหมมันคาวไหม
ไม่คาว
เหรอจริงเหรอ
รส รสชาติไม่คาว
มันอยากกิน อ่ะดูดิ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่ะให้ชิมให้ชิม
เพราะว่ามีตระกูลเบอร์รี่อยู่ในนั้นสดชื่นแน่นอน
จ้าจ๋าเนี่ยชอบที่สุดคือรสชาติเพราะว่านี่คือทานง่ายอร่อยหอมหวานซ่อนเปรี้ยวไม่คาวทานได้ทุกวันนะคะและก็ยังใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลจากซูคราโรสด้วยถ้าใส่น้ำแข็งลงไปนะคะดื่มตอนเช้าๆเนี่ย
แช่เย็นนิดๆนะ
คุณแม่
บอกเลยว่า fresh
ใช่ไหม ถ้าคุณทำอะไรเหนื่อยๆนะคุณรอไว้รอจังหวะนั้นเลยนะมันจะเลิศมากเลยอ่ะ
อ้วนอ้วนอย่าทำปากอย่างนั้นดิอยากลองอ่ะ
กินวันละซองกินวันละซองเหรอลูกสอง
อร่อยใช่ไหม สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยหนึ่งซอง
มัน refresh เนอะมันเป็นการ refresh
ดีมาก คืออันดับแรกจะทานเลยนะจะรู้สึกสดชื่นก่อนเลยเพราะว่ารสชาติเขาดีมากแต่ชอบรสชาตินี้หวานหวานเปรี้ยวๆทานแล้วสดชื่นมันรู้สึก fresh มีพลังโดยเฉพาะกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่หอมๆเป็นแบบเปรี้ยวอมหวานซึ่งตัวนี้หลายๆคนที่ได้ทานก็บอกตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าจิบแรกก็ประทับใจแล้วจะมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะทำงานด้านนี้ก็ต้องมีบุคลิกที่ดีทุกอย่างก็ต้องดีเพราะฉะนั้นก็ต้องสวยแบบสุขภาพดีค่ะถึงแม้เราจะอายุเกือบสี่สิบแล้วอะค่ะแต่จ๋าเชื่อว่าเราทุกคนสามารถจะดูดีได้คือนอกจากเราจะออกกำลังกายนะคะทานอาหารที่หลากหลายครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอเราจำเป็นจะต้องมีตัวเสริมเพื่อให้เราดู
อืม อือหือ
ใช่
ดีแบบทั้งสวยทั้งบุคลิกดีและสุขภาพดีไปด้วยค่ะ
ใช่
ลูกสาวขาขอโปรรสๆนะคะ
ได้เลยค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆบอกเลยจะร้องว้าวเพราะว่าราคาเนี่ยจับต้องได้แบบสุดๆนะคะนี่คือไอรีคอลลาเจนปกตินะคะหนึ่งกล่องเนี่ย
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยเยอะมากลดเยอะมาก
ยังไม่พอนะคะ ถ้าซื้อ สอง กล่อง หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะและพิเศษสุดๆเลยนะคะ
โอ้โห
สาม กล่องแบบนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ตกกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
คุ้มมาก
คุ้มมากเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
โอ้โห
นะคะ โทรไปได้เลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งสองสามห้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ไปที่ แอท ไทริน ที เอช นะคะ แอท แอทไซน์ ค่ะ T H A I R I N T H หรือว่าสแกน คิว อาร์ code บนหน้าจอได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่แฟนเพจนะคะไทรินก็ได้ค่ะ
จ้ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะได้ราคาที่พิเศษมากแล้วบอกเลยว่า วันนี้จะจับประทับใจอ่ะพี่ฮายหมดแก้วเลยทุกคน
หมดแก้วเลย
ต้องลองต้องลองค่ะ
อืม ต้องลอง
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ปกติ หนึ่ง กล่องนะคะไอรี่คอลลาเจนราคากล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้นะคะลดพิเศษเหลือเพียงกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท สอง กล่อง หนึ่งพันสามร้อย บาท พิเศษสุด สาม กล่องรับไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ตกกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะคุ้มมากๆ
เอาสามกล่องดีกว่าจ๋า
คุ้ม
คุ้มกว่า
คุ้ม
จริง
คุ้มกว่า
กว่าใช่คุ้ม
ใช่
ๆในนี้กินทุกวันทุกวันแป๊บเดียวก็
กว่า
ใช
หมด
่
สาม กล่องนี้คุ้มจริงๆ ที่สำคัญคุ้มที่สุดเลยก็คือจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะเก็บเงินปลายทางก็คือสามารถชงทานระหว่างวันได้เลย
เออ
อย่างจ้าจ๋าชงทานตอนเช้า ใครชงทานระหว่างวันก็ได้นะคะ
ระหว่าง
แล้วก็อร่อยสดชื่นค่ะ สั่งจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โทรไปที่ หนึ่งสองสามห้า หรือว่า add ไลน์ที่ แอท ไทริน ที เอช นะคะ แอท แอท ไซน์ ค่ะ T H A I R I N T H หรือว่าไปที่เพจไทรินก็ได้นะคะ ง่ายที่สุดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ code บนหน้าจอได้เลยค่ะ
อื
อืม
ม
แต่จริงๆเนี่ยอย่ารอให้จนถึงอายุสี่ห้าสิบเลยเนาะ
จริงค่ะ
ใครๆตอนนี้เริ่มได้รีบเริ่ม
ค่ะ
เนาะ
ต้องดูแลตัวเอง
หรือแล้วตัวเองไม่เติมไม่เสริมเลยไม่ได้นะ
เพราะคอลลาเจนเนี่ยมันหมดนะมันสร้างเองไม่ได้นะเราต้องเติมมัน
ใช่
ใช่
เข้าไป
หลายๆคนบอกว่าฉันไม่ต้องดูแลตัวเองหรอกอยู่บ้านจะเอาไปโชว์ใคร
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะแม่หนูอยู่บ้านหนูสวยมากนะ
ที่บ้าน
ใส่ชุดว่าวิวเลยนะ
โอ้ยอีกรอบนึงจ๋า
ได้เลยค่ะสำหรับคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะ บอกเลยว่าไอรี่คอลลาเจนนะคะ ราคาจับต้องได้สุดๆวันนี้นะคะไอรี่คอลลาเจนปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลย หนึ่ง กล่อง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สอง กล่อง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ และ สาม กล่องพิเศษสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ตกกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุ้มมากๆเลย จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งสองสามห้า ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้นะคะที่ แอท ไทริน ที เอช นะคะ แอท แอท ไซน์ ค่ะ T H A I R I N T H นะคะ นี่คือ แอท ไทริน ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code บนหน้าจอได้เลยนะคะ แต่ถ้ารวดเร็วเลยเนี่ยก็โทรที่ หนึ่งสองสามห้า ค่ะ ไอรี่คอลลาเจน by ไทริน ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณจ้าจ๋าค่ะ
อ่ะ จ๋าขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่าวันนี้เรามีคำคมก่อนจบรายการค่ะ จะสิ้นปีแต่โชคดีไม่สิ้นใจ
อ่า
ปีหน้าสู้ต่อไป ไม่ว่ายังไงเราต้อง
รวย
อ่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองนะคะเจอกับพวกเรานะคะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดี
สวัสดี
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ